หาตังทำสวนทำนาพยายามหาตังเพื่อเลี้ยงชีพเด้อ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 อ้ายเสียนตำแนว 4D Box こんにちは皆さん、私はソラ AnimeCastGaming วันนี้ก็มาอยู่เกม Maplestory กันนะครับ ก็หลังจากที่หลายๆคนน่าจะรู้กันว่าผมนั้นติด Maplestory แบบงอมแงมเลยล่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะมาตีบอสหรือว่าล่ามอนทำ quest อะไรให้รับชมกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสายอาชีพเสริม ซึ่งหลายๆคนที่เล่น Maplestory นั้นบางทีก็อาจจะสงสัยว่ามันมีอาชีพเสริมแบบว่าตกปลาขุดแร่ทำของอะไรวันนี้หรือเปล่า ซึ่งผมก็ตอบเลยว่ามีเหมือนกันครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ ซึ่งวิธีการที่จะเข้ามาเล่นสายอาชีพเสริมหรือว่าสมัครสายอาชีพเสริมเราก็ต้องหาประตูนี้ก่อน ซึ่งไอ้ประตูเนี่ยสามารถเจอพบได้ทุกเมืองเลยครับที่เป็นเมืองหลัก ตัวอย่างเช่นเมืองเห็ดที่เรามักจะไปสิงกันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองที่แบบเห็นประตูได้ง่าย ๆเลย ซึ่งเวลาเรามาที่เนี่ยเราจะไปสมัครอาชีพเสริมเราต้องลงมาข้างล่างนี้ก่อน ก็ผมขอแนะนำสายอาชีพเสริมเลยนะครับว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์กับเกม Maplestory ค่อนข้างจะมากเลยแหละนะ ก็ใครอาจจะสงสัยว่าอาชีพเสริมในเกมนี้มันมีอะไรบ้าง ก็เวลาที่เราสมัครเนี่ยสายอาชีพเสริมมันจะมาขึ้นเด่นตรงนี้ ซึ่งเราสามารถสมัครได้ 2 อาชีพหลักๆ เลยที่ แนะนำเลยว่าต้องสมัครนะครับ นั่นก็คือ 2 อาชีพนี้ ก็คือนี่อาชีพตามรูปนี้เลยนั่นก็คือสมัครกับ NPC ตัวนี้เขาเป็นนักปรุงยาหรือนักทำน้ำมันนะครับ จะเรียกอะไรก็ช่าง แต่เขาคือนักปรุงยานั่นแหละ ตอนที่ผมถนัดเนอะก็อาชีพนี้ส่วนใหญ่จะเน้นทำนี่ครับพวกน้ำยารูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งมันเป็นแค่น้ำมันเฉยๆนะ ไอ้พวกนี้เป็นแค่น้ำมันเฉยๆ แล้วไอ้น้ำมันพวกนี้มันเอามา craft อะไรได้บ้าง ก็หลักๆเลยก็จะ craft เป็นพวกน้ำยาอย่างเช่น พวกนี้ครับพวกน้ำยารูปร่างหน้าตาใส่ในขวดแบบนี้ ก็เราจะได้เห็นน้ำยาพวกนี้ก็ตอนเราเล่นสมัครสายอาชีพที่3เนอะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้รับฟังอีกทีว่าอาชีพที่3ของผมคืออะไร หรือจะอ่านตรงนี้เลยก็แล้วแต่ <laughs> ดูตรงนี้เลยก็ได้นะ ว่าเราสามารถ ว่าเราทำอาชีพอะไรบ้าง ก็เวลาเราสมัครอาชีพพวกนี้ความสามารถของอาชีพพวกนี้ก็จะมาบวกพวกนี้ด้วยนะครับ เป็นเหมือนกับ เรียกว่ายังไงดีเป็นความสามารถพิเศษเสริมแล้วกันเนอะซึ่งจะมีความสำคัญกับตอนเราต่อสู้หรือว่าตอนเราใช้ skill อะไรพวกนี้ด้วย โอเค นี่ก็คืออาชีพนักปรุงยาหรือว่านักทำน้ำมันเนี่ยที่ผมบอกนะส่วนอาชีพที่ 2 ที่เราต้องจำเป็นจะต้องสมัครเลยนั่นก็คือสายอาชีพนักขุดแร่ครับผม ก็คือคนขุดแร่นั่นแหละ ซึ่งการขุดแร่นั้นเวลาเราขุดเราจะได้อะไรมา เราจะได้หินรูปร่างหน้าตาประมาณนี้มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นอย่างนี้ ซึ่งการขุดแร่เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกทีนึงตอนเข้าไปในห้องสำหรับหาวัตถุดิบเนอะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่อาชีพที่ 3 ซึ่งเราจำเป็นต้องเลือก1ใน3นะครับเพื่อเป็นอาชีพที่ 3 ซึ่งอาชีพที่ผมเลือกเล่นนั่นก็คืออาชีพนี้ครับสำหรับหลายคนอาจจะเรียกอาชีพนี้ว่านักปรุงยา แต่จริงๆแล้วชื่อของมันคือนักเล่นแร่แปรธาตุครับ ซึ่งการเล่นแร่แปรธาตุส่วนใหญ่ก็ ที่มันชื่อเล่นอย่างที่หลายคนชอบเรียกไงนักปรุงยา มันก็จะแปรธาตุพวกน้ำมันพวกนี้ให้มันกลายเป็นขวดน้ำยาสำหรับเพิ่มพลังต่างๆกับตัวละครอะไรพวกนี้ได้ หรือไม่ก็สามารถคราฟน้ำยาสำหรับแปลงร่างก็ได้นะถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นๆ แต่ว่าความสำคัญของอาชีพนี้เลยก็คือการแยกส่วนกับการรวมไอเทมครับ การแยกส่วนคืออะไร คือการแปลงให้ไอเทมพวกนี้มันกลายเป็นหินพวกนี้ครับ ซึ่งมีความสำคัญในการอะไรนะ ในการเล่นแร่แปรธาตุหรือว่าในการ craft ของที่มันดียิ่งขึ้นไปอีกในอนาคตมากๆเลยล่ะ คือจำเป็นต้องมีหินพวกนี้เอาไว้เลย ถ้าจะ craft พวกของดีๆอะไรพวกเนี้ย ซึ่งอันไอหินที่ผมโชว์เนี่ยมันเป็นหินหายากเนอะแต่หินที่หาได้จากการหลอมเหลวอาวุธ หรือชุดเกราะทั่วไปก็จะเป็นหินพวกนี้ จะหน้าตาประมาณนี้ ส่วนการรวมไอเทมนั้นน่ะก็คือการกดที่ตรงนี้หรือไม่ก็กดที่รูปตรงนี้ก็ได้ ถ้ากดอันนี้คือการหลอมเหลว กดที่อันนี้คือการรวมไอเทม ซึ่งการรวมไอเทมนั้นน่ะเราจำเป็นต้องมีไอเทมรูปร่างหน้าตาเดียวกันก่อนเราถึงจะรวมกันได้ ซึ่งผมไม่สามารถขึ้นโชว์ให้เห็นได้เนื่องจากผมไม่มีนะหรือว่ามันทำได้ว่ะลองดู ผมเลือกอันนี้มารวมร่างกับอันนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องไปขอหน้าตาเดียวกันเท่านั้นเนอะมันถึงจะรวมกันได้ คือหน้าตาเดียวกันคือยังไงเหรอ ก็ต้องหาหน้าตาดาบแบบเนี้ยมาใส่รวมร่างฟิวชั่นกัน <laughs> ต้องเป็นของหน้าตาเดียวกันอย่างที่บอกแหละ แล้วเวลารวมแล้วอ่ะความสามารถของอาวุธทั้งสองก็จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง รวมกันเป็นชิ้นเดียว ซึ่งกลายเป็นของที่ rare มาก เอาเป็นว่าสายอาชีพนักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับผมเลยนะ ในความคิดของผม เพราะว่ามันทั้งหาหินแร่หายากได้จากการแยกส่วน แล้วก็ยันเป็นตัวทำตังในเรื่องของในอุปกรณ์ตัวนี้ด้วย <laughs> ซึ่งน้ำยาตัวนี้คือการปล่อยของให้สายอาชีพอื่นๆนั้นน่ะมาทำการปรุงยาเพื่อเปลี่ยนจากไอเทมกลายเป็นหินหายากอะไรพวกนี้ได้ <laughs> โอเค เรามาอวยแปรธาตุกันเยอะแล้ว เรามาพูดถึงอาชีพอื่นบ้างดีกว่า อาชีพต่อไปที่ได้รับความนิยมพอๆกันเลยละมั้ง คิดว่านะ ก็คือสายอาชีพนักคราฟพวกชุดเกราะกับอาวุธครับ ต้องมาสมัครกับคนนี้ ซึ่งเราสามารถสมัครได้โดยการกดเรียนรู้การผลิตอาวุธ แต่ว่าเพราะผมเรียนอาชีพนักปรุงยาไปแล้ว ผมเลยไม่สามารถสมัครอาชีพนี้เพิ่มได้ อย่างที่บอก เราต้องเลือก ไม่นักเล่นแร่แปรธาตุก็อันนี้กับอีกอาชีพหนึ่งซึ่งในอาชีพอันเนี้ยเน้นการทำอาวุธกับชุดเกราะครับสำหรับใครที่แบบต้องการจะหาอาวุธหรือว่าชุดเกราะดีๆมาใส่เนี่ยก็ขอให้เน้นทำอาชีพนี้เลยซึ่งจริงๆแล้วมันมีของที่นอกเหนือจากอาวุธกับชุดเกราะด้วยนะที่อาชีพนี้สามารถคราฟได้แต่ผมไม่เคยเล่นอาชีพนี้มาก่อนผมเลยไม่สามารถแนะนำได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่รู้ๆเลยคือมันเป็นของดีอ่ะของดีเลยล่ะส่วนอาชีพต่อไปที่ดีไม่แพ้กันเลยก็คือนักสร้างเครื่องประดับซึ่งถ้าเรากดเรียนรู้สายอาชีพนี้เราก็จะสามารถสร้างเครื่องประดับได้ซึ่งเครื่องประดับนั้นก็มีความสำคัญพอๆกับชุดเกราะหรือว่าเสื้อผ้าหรือว่าอาวุธนั่นแหละซึ่งก็คือหวดเพชรแหวนเงินทองอะไรพวกนี้หรือว่าสร้อยคอเข็มขัดหรือแม้แต่ชิ้นส่วนอะไรที่มันหายากๆเนี่ยคือสามารถหาได้จากการสมัครเป็นอาชีพนี้แล้วก็คราฟมันขึ้นมาเองด้วยมือของเราเองอะไรพวกนี้นั่นแหละ <laughs> โอเคหลังจากที่เราแนะนำอาชีพทั้งหมดไปแล้วเรามาดูวิธีการหาวัตถุดิบกันบ้างดีกว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบพวกนี้เราสามารถตามหาดอกไม้ที่มันขึ้นได้ตามแมปทั่วไปด้วยแต่สำหรับการหาวัตถุดิบที่ง่ายที่สุดอ่ะคือการกดที่เส้นทางด้านขวาสุดแล้วก็เลือกไอ้ตามนี้เลยครับบนสุดเลยก็คือหาของระดับง่ายระดับปานกลางระดับยากระดับยากมากซึ่งมันยากมากยังไงนะเหรอก็มันขึ้นอยู่กับเลเวลของเราครับว่าจะ drop ได้ง่ายๆไหมเราจะมาดูกันที่ ชื่อของ item นะครับผมขอไปชั้นบนสุดเลยแล้วกันเพราะว่าอาชีพขุดแร่ผมมันทำให้มันเลเวลยังอ่อนอยู่เลยทำให้เห็นชัดกว่าสำหรับอาชีพขุดแร่เนี่ยผมเลเวล8ผมสามารถขุดแร่สีฟ้าเนี่ยได้แบบง่ายๆคือของที่ drop ออกมาจากสีฟ้าเนี่ยคือมัน drop ออกมาง่ายๆแล้ว มันก็จะ drop พวกนี้มาส่วนชื่อสีฟ้า คือหินแร่สีฟ้าเนี่ยชื่อมันเป็นสีขาวหมายถึงมันเลเวลต่ำกว่าอาชีพของผมส่วนชื่อสีฟ้าเนี่ยคือเป็นเลเวลระดับเดียวกันเวลาขุดแล้วก็จะมีโอกาส ติดไม่ค่อยมากนักอย่างที่เห็นกัน ส่วนชื่อสีเหลืองเป็น item rare ครับ แบบว่ามันเลเวลสูงกว่าเลเวลของสายอาชีพเสริมเราเวลาขุดเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลให้อะไรนะได้ของ rare น้อยมากแบบมีโอกาสติดน้อยกว่าชื่อสีเขียวแล้วกันแต่อันนี้รู้สึกว่าผมดวงดีนะ <laughs> ดวงขึ้นดูซิจะติดอีกไหมติดอีกด้วยโอ้โหวันนี้ดวงดีแฮะก็คือมันไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยแค่โอกาสไม่ได้มันเยอะโอ้โหดูมาเป็นชุดเลยอันนี้ <laughs> หอคือโอกาสไม่ได้มันก็เยอะอยู่แต่ <laughs> พอดีคนมันดวงดีอ่ะดูสิดวงไหลมาเทมาอ่ะฮะไม่อยากจะคุย <laughs> โอ้ติดรัวๆเลย <laughs> โอเคเลิกอวยตัวเองดีกว่า ก็สำหรับคนที่จะมาขุดแร่ก็จะเป็นหวดหินที่มันอยู่ชั้นบนๆนะส่วนคนที่จะมาหาสมุนไพรเพื่อเอาไปปรุงเป็นน้ำยาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาขุดแถวๆนี้แหละครับ มาขุดหวด สมุนไพรตรงนี้แหละที่เป็นดอกไม้เนี่ยเอาไปทำเป็นน้ำยา ซึ่งพอเราขุดได้มากพอเราก็จะออกจากห้องนี้ แล้วก็มากดที่ ไอตรงที่เขาบอกว่าให้คลิกเนี่ยแหละ ซึ่งต้องยืนอยู่ตรงจุดที่เป็นจุดของอาชีพเราด้วยนะ สมมุติผมยืนที่จุดขุดแร่ เราก็จะสามารถขุดแร่ แปรรูปแร่ที่เราหามาได้ แต่ว่าไม่สามารถแปรรูปพวกเนี่ยมันกดไม่ เอ้ยมันกดได้เหรอ <laughs> มันกดได้เหรอผมอยู่ใกล้ไปมันก็เลยกดได้ ถ้าเราอยู่ห่างจากอาชีพของเราเนี่ยเราก็กดไม่ได้นะ เราต้องไปอยู่ใกล้ๆมันถึงจะกดได้ แล้วเวลาเรากดก็จะนี่ครับทำการปรุงน้ำยาซะ แล้วเราก็จะได้น้ำยามาสำหรับเพื่อคราฟเป็นของอื่นๆ ก็แล้วแต่สายอาชีพที่3นะครับว่าท่านจะเล่นอาชีพอะไร มันก็จะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนไอของพวกนี้ ก็นี่คือทั้งหมดของสายอาชีพเสริมนะครับ และเรื่องที่เราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งก็คือ วิธีการ level up คนบางคนอาจจะไม่รู้วิธีการ level up สายอาชีพเสริม ซึ่งหลอดสีแดงเนี่ยก็คือค่าความเหนื่อยครับ สมมุติว่าถ้าค่าความเหนื่อยเต็มเนี่ย ก็แม้ว่าจะเล่นสายอาชีพไหนค่าความเหนื่อยมันจะนับรวมกันนะถ้าค่าความเหนื่อยเต็มเราก็จะไม่สามารถ craft ของหรือว่าไปขุดหาแร่อะไรทางขวาได้เลย คือไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่ามันจะลดอ่ะซึ่งต้องรอสัก 30 นาทีหรือว่า 20 นาทีมั้งอันนี้ผมก็จำไม่ได้ แต่ว่าไอ้ค่าสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือเลเวลครับ สมมุติถ้าผมอยากจะ up level การขุดแร่เนี่ย ตอนนี้ต้องให้เลเวลตัวเนี้ยมันเต็ม แล้วเวลาเต็มเนี่ยเราก็ต้องมาคุยเพิ่มเลเวลการขุดแร่อะไรเนี่ยแหละ ซึ่งเวลาเพิ่มเลเวลเนี่ยก็จำเป็นต้องเสียตังค์ด้วยนะ คือมันก็แล้วแต่ด้วยนะว่าเราจะต้องเสียตังค์เท่าไหร่ แต่ประเด็นคือก็เยอะอยู่ แต่ว่าก็หาง่ายอยู่ เกมนี้หาตังค์ง่ายอยู่ <laughs> โอเค นี่คือทั้งหมดของสายอาชีพเสริมนะที่ผมจะมาแนะนำพวก item ที่หาได้จากการเล่นสายอาชีพเสริมเนี่ย อันนี้ทุกท่านก็ต้องไปเรียนรู้กันเอาเองเนะแต่ก่อนที่เราจะจัดกันไป เราจะมาเรียนรู้กับสิ่งที่เรียกว่าทามากอจิกันก่อนเนะทามากอจิคืออะไร ก็ถ้าขาดใครเคยเล่นทามากอจิในโลกความจริงก็คงจะรู้จักกันดีแหละ ซึ่งมันทำยังไงเหรอ ก่อนอื่นเราก็อย่างที่หลายคนเห็นตอนผมขุดแร่ ผมได้ไอ้นี่มาใช่ไหมซึ่งไอเนี่ยก็คือทามากอจิแหละครับสำหรับสายขุดแร่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้สำหรับสาย ถอนสมุนไพรก็จะได้ทามากอจิรูปร่างนี้มา ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันเลี้ยงยังไงเหรอ ก็เปิดตัวนี้ออกมาครับ นี่คือทามากอจิที่ผมเลี้ยงอยู่ตัวนี้เป็นตัวขุดแร่ ตัวนี้เป็นตัว พืช ซึ่งตัวพืชผมเลเวล2กำลังจะ3แล้ว วิธีการเลี้ยงเจ้าพวกนี้ทำยังไง ก็เจ้าพวกนี้มันกินอาหารด้วย มันมีอาหารเป็น <laughs> อาวุธครับ คือถ้าเราอยากจะเลี้ยงให้มันโตเร็วๆอ่ะ คือเราต้องเอาอาวุธให้มันกินครับ อาวุธที่เราไม่ใช้แหละสำหรับสายอาชีพผมเนี่ยคือหาอาวุธให้มันกินค่อนข้างยากเลย แต่สำหรับใครที่เล่นสายอาชีพ นักสร้างอาวุธกับชุดเกราะ หรือนักสร้างเครื่องประดับเนี่ย เราสามารถคราฟพวกนั้นเล่นและเอามาให้พวกนี้กินได้นะ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นนักปรุงยาไง ผมไม่สามารถเอายาที่ผมคราฟเนี่ยให้เจ้าพวกนี้กินได้ <laughs> มันไม่ชอบกินน้ำยา มันจะชอบกินแต่อาวุธชุดเกราะอะไรพวกนี้ ซึ่งเวลามันกินเนี่ยไอ้แถบตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมาครับ ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยดีกว่า ผมมีอะไรที่ไม่ใช้งานบ้างที่มันดูแล้วไร้ค่าเลยแล้วกัน <laughs> เอาเป็นไอ้ธนูนี่แล้วกันเวิบหยอดเข้าไป มันกินเข้าไปแล้ว ทีนี้ความพึงพอใจของมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็น200แล้ว ก็1ชิ้นก็เท่ากับ100เนอะตามที่ผมดู แม้ว่าจะให้อะไรมันกินก็ตาม มันก็จะเด้งขึ้นมาแค่100เดียว ก็หมายความว่าผมต้องให้มันกินอีก8ชิ้นมันถึงจะเต็มนะไอ้ตรงเนี้ย โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของทามาคจินะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมแปะวิธีการเลี้ยงแบบโดยละเอียดให้ฟังอีกทีนึง เพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยวิธีการเลี้ยงแบบละเอียดว่าต้องทำยังไง ต้องให้อะไรมันและโคมไฟบ้านมันคืออะไร <laughs> มีไอเทมอะไรช่วยให้มันโตเร็วๆไหม เดี๋ยวผมแปะวิธีการเลี้ยงมันแบบละเอียดให้นะ เอาเป็นว่าถ้าเราเลี้ยงมันจนโตเต็มที่มันจะให้ของดีเรามา แล้วการเลี้ยงมันก็อย่างที่ผมบอกมันกินอาวุธเป็นอาหาร <laughs> ทุกคนก็ต้องไปฟาร์มอาวุธให้มันกินกันละเนอะสำหรับใครที่สงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เล่นกันใต้คลิปได้นะ แต่สำหรับวันนี้ก็ก่อนจากลากัน ผมใน Maplestory เปิดให้เปิดกิลด์แล้วนะครับ อันนี้เป็นกิลด์ของผมเอง ก็กิลด์ของผมชื่อ The Moon Sword หรือ The Moon Sword แล้วแต่คนจะเรียกเนอะกิลด์ของผมรับจำนวนคน 40 คน แต่ตอนนี้มี 28 คนสำหรับใครที่เล่น Maplestory แล้วยังไม่มีกิลด์จะอยู่ ก็สามารถมาสมัครกิลด์ของผมได้นะผมเปิดรับสมาชิกตลอดเวลาถ้าจำนวนคนมันไม่เต็มนะ <laughs> โอเคครับก็มาอวยทั้งสายอาชีพเสริมแล้วก็ของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น แล้วก็อวยกิลด์กับพวกทามาโกจิกันแล้ว วันนี้ก็คนไม่เหลืออะไรแล้วเหรอนะสำหรับข้างบนนี้ก็เป็นแค่แผนกซื้อของ อันนี้ซื้อใบ craft สำหรับใครที่อยากจะ craft น้ำยาก็มาซื้อกับคนนี้ คนนี้ตู้เซฟ <laughs> ก็น่าแหละตู้เซฟ ส่วนคนนี้ขายของสำหรับ ใช้งานต่างๆ ซึ่ง มันก็ ขึ้นบอกอยู่ตรงอะไรนะตรงส่วน craft ของแหละว่าเราต้องซื้ออะไรเพื่อที่จะ craft อะไรบ้าง ก็ ใครที่เล่นสายอาชีพไหนก็มาซื้อของจากตาลุงคนนี้แหละ ส่วนคนนี้ก็แค่ให้ quest เรามาเท่านั้นไม่มีอะไรไม่มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับ เราทั้งหมดมากี่รอบแล้ว วันนี้ผมก็คนมาแค่นี้แหละ ขอตัวลาไปทำสวนทำฟาร์มต่อเนี่ยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอาริกาโตกุไซมาขอบคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับไซโยนาระมินาซัง ไว้เจอกันวันหน้า มาเล่นเมเปิลกันเยอะๆนะ ผมรออยู่